อ่า มาฟังเสียง Zontes สามหกแปด จี นะครับ อันนี้เป็นท่อ Pr2 ซึ่งใส่ ตัวจุกลดเสียง ตัวตัวสั้นนะครับ ตัวเล็กที่ แถมมากับท่อ อ่า คือเพิ่งถอดตัวนี้ออกนะครับ นี่ตัวนี้เพิ่งถอดออก คือตัวเนี้ยใส่แล้วเสียงเพราะมาก เสียงมันนุ่มมากแต่มันอั้น แล้วก็มันสะสมความร้อนนะครับ ซึ่งทำให้เนี่ยคอมันไหม้ นะ และระยะยาวอาจจะทำให้ปลายมีปัญหาได้ เพราะฉะนั้นก็ถอดมาใส่ตัวสั้นแล้วกัน โอเค สตาร์ทครับ โอ้ย เสียงโคตรเพราะ เสียงเพราะมาก อืม ปลายสวยเสียงเพราะนะครับ แจ่มๆเลยอะ ลองลองกระตุกหน่อยนึง เฮ้ย เฮ้ย โอเค ดับเลย ประมาณนี้นะครับ เสียงก็นุ่มๆ ทุ้มๆ ออก smooth smooth นะ ซึ่งไม่ไม่ไม่แผดนะ เรียกว่าไม่แผด นะครับ แต่ถ้าถอดจุกอะ
ลั่นทุ่ง
ลั่นทุ่ง เนาะอาจจะแผดก็ได้ ประมาณนี้ครับ